สวัสดีพี่น้องคปท.พี่น้องสปปส.พี่น้องกองทัพธรรม พี่น้องกองทัพธรรมบางส่วนก็กำลังเก็บข้าวของ จะกลับละ เมื่อผมขึ้นเวทีปุ๊บ พี่น้องกองทัพธรรมก็เก็บกล้องปั๊บ แต่บ้านเขาอยู่ไกลครับช่วงนี้เราเข้าใจ พี่น้องต้องเดินทางมาตั้งแต่ช่วงบ่ายๆทักทายพี่น้อง วันนี้ถือว่าไม่ได้ขึ้นมา3 วันในช่วงที่เตรียม ที่เราไปยังพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็เมื่อวานเราไป ที่บริเวณโรงแรม รอยัลออคิดเชอราตัน เมื่อวานถือว่าเป็นการไปแสดงจุดยืน อย่างชัดเจน โดยที่มีพี่น้องประชาชนไปร่วมกันอย่างมากมาย สื่อมวลชนก็ให้ความสนใจ แม้จะเป็นการประชุม ที่ไม่ได้สื่อสารหรือแจ้งกับพี่น้องคนไทยโดยตัวรัฐบาลเอง ว่ามีการประชุม ถือว่าเป็นการประชุมที่สำคัญ เพราะเป็นการประชุมผู้นำเหล่าทัพ ทั้งสองประเทศคือประเทศ กัมพูชาและประเทศไทย มี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของทั้งสองประเทศ ก็คือคุณภูมิธรรมของประเทศไทย และอีกท่านหนึ่งที่เป็นตัวแทนของประเทศกัมพูชา เมื่อวานพี่น้องคปท.สปปส.กองทัพธรรม ได้เข้าไปยื่นหนังสือ ยืนยันเจตนารมณ์ ที่เราบอกว่าเราห่วงใย ใน 2-3 ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องชายแดน ก็คือเรื่องกรณี ปัญหาข้อพิพาท ปัญหาเรื่อง ความไม่สงบบริเวณ ปราสาทตาเมืองธม รวมทั้งกรณีที่พี่น้องประชาชนคนไทยได้รับทราบรับรู้ร่วมกันก็กรณีบริเวณเกาะกูดพื้นที่ที่ทางกัมพูชาและนักการเมืองไทยบางส่วนเรียกว่าพื้นที่ทับซ้อน รวมทั้งเรื่องชายแดนด้านอื่นๆซึ่งเราก็ไปยื่นข้อเสนอยื่นข้อห่วงใย แต่เมื่อวานเป็นสิ่งที่พิเศษ พิเศษตรงที่เราไปยื่นหนังสือ เราไม่ได้ไปยื่นหนังสือผ่านประธาน การประชุม ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายกัมพูชา เราไปยื่นหนังสือให้กับ ผู้บัญชาการเหล่าทัพของประเทศไทยทั้ง3เหล่า รวมทั้ง ผู้บัญชาการ กองทัพไทย เจตนาที่เรา ยื่นหนังสือผ่านผู้นำเหล่าทัพ เพราะเราคิดว่าวันนี้ ประเทศไทยดินแดนไทย ผลประโยชน์ของชาติไทยนั้น จะฝากความหวัง ฝากการรักษาอธิปไตย รักษาผืนแผ่นดินไทยไว้ที่นักการเมืองแบบที่เราเห็นในปัจจุบันนั้นแทบจะไว้ใจไม่ได้ หนังสือที่เรายื่นเราก็เลยทำถึงผู้นำเหล่าทัพ เมื่อวานก็เจรจาประสานงานกันหลายชั่วโมง กว่าผู้นำเหล่าทัพจะส่งตัวแทนมารับหนังสือ ซึ่งตัวแทนที่มารับหนังสือที่เป็น ผู้แทนเหล่าทัพนั้นก็เป็นเจ้ากรมกิจการชายแดนทหาร สังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยและเป็นเลขานุการในที่ประชุมคณะกรรมการที่เรียกว่า GBC ชุดนี้เหมือนกัน เมื่อเราเข้าไปยื่นหนังสือพร้อมทั้งได้พูดคุยคร่าวๆ กับท่านเจ้ากรม ท่านเจ้ากรมก็บอกเรา เข้าใจว่าท่านคงทำการบ้านว่าพวกเราสปปส.กองทัพธรรมน่ะมายื่นเรื่องไหนห่วงใยเรื่องไหนบ้าง ท่านก็แจ้งเราว่า ขอให้สบายใจได้ วันนี้วงประชุม ชุดนี้ เป็นเรื่องปัญหาชายแดนในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ในเรื่องของป่าไม้ ในเรื่องของแม่น้ำลำคลอง เมื่อเราได้ฟังอย่างนั้นเราก็รู้สึกสบายใจได้ สบายใจไปเปลาะหนึ่ง ว่าการประชุมไม่ได้ไปแตะเรื่องปัญหาข้อพิพาทไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของที่บอกว่า เรากังวลเรื่อง MOU 44 หรือเรื่องเกาะกูด พวกเรายื่นหนังสือเสร็จ ก็แยกย้ายกันกลับ คอยหลังเรากลับมาแค่ไม่ถึง2 ชั่วโมง ในช่วงที่เราไปการประชุมก็ดำเนินอยู่นายอ้วนภูมิธรรม ที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและประชุมร่วมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชานั้น ก็ประชุมไปแล้วเราก็อยู่ข้างนอก คอยหลังเรากลับไม่ถึง2 ชั่วโมง หลังจากนายอ้วนภูมิธรรมประชุมเสร็จ ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน ว่า ได้เปิดห้องเจรจาต่างหากจากวงประชุมใหญ่ หารือเรื่องปราสาทตาเมืองธม ผมก็ดูข่าวพร้อมๆกับพี่น้องหลายท่านเมื่อวาน แต่ไม่ได้มีโอกาสขึ้นมาพูด ว่าหารือกับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชา ว่าปัญหาข้อพิพาทที่ปราสาทตาเมืองธมนั้น ทั้งสองฝ่ายคุยกันแล้ว หารือและตกลงร่วมกันว่าให้ถอยออกมาทั้งสองฝ่าย ประเด็นที่ผมจะนำมาพูดให้พี่น้องฟังก็คือ ประเด็นแรก ปัญหาข้อพิพาทตาเมืองธม มันเป็นสิ่งที่ทหารเขมรเข้ามาลุกล้ำอธิปไตยเข้ามายังบริเวณชายใดที่เป็นพื้นที่ของประเทศไทยใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ มันไม่ใช่เรื่องที่คนไทยทหารไทยเข้าไปลุกล้ำอธิปไตยของคนเขมร ของกัมพูชา เมื่อปัญหามันเกิดอย่างนี้ข้อเท็จจริงมันเกิดอย่างนี้ แล้วเหตุไฉนนายอ้วนภูมิธรรม ที่เราบอกว่าเราไม่ได้ยื่นหนังสือให้แม้จะเป็นประธานในที่ประชุมเพราะเราไม่ไว้วางใจพฤติกรรมของนักการเมืองจำพวกนี้ไง ได้ไปเจรจาบอกว่าจะถอยกันมาคนละฝั่ง ถอยกันคนละครึ่งก็ได้อะภาษาแบบ เข้าใจกันง่ายๆแล้วคุณจะให้ทหารไทยถอยได้ยังไงในเมื่อทหารไทยเขาอยู่บริเวณพื้นที่ชายแดนที่อยู่ในประเทศไทยใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ การเจรจาพูดคุยโดยนักการเมืองจำพวกนี้ มันไม่เคยเจรจาพูดคุยบนการปกป้องประเทศปกป้องอธิปไตยหรือปกป้องผลประโยชน์ชาติเลย ไอเราก็ไม่รู้ว่าเจรจาเรื่องนี้ แต่แถมเรื่องอื่นหรือเปล่า ไอเราก็ไม่รู้ว่าก่อนที่จะมาแถลงได้เป็นแลกเปลี่ยนผลประโยชน์เรื่องอื่นหรือเปล่าแต่อย่างน้อยที่สุดที่ทำให้เราได้เห็นก็คือมีการบิดเบือนว่าเมื่อวานไม่มีการประชุมเรื่องปัญหาข้อพิพาทชายแดน ประเด็นที่สองก็คือเมื่อประชุมแล้ว ได้ออกมาแถลงกับสื่อมวลชน ว่าให้ทหารทั้งสองฝั่งถอยออกมา วันนี้พี่น้องประชาชนลองนึกย้อนกลับไป วันที่เรามีปัญหาข้อพิพาทเรื่องปราสาทเขาพระวิหาร ในช่วงนั้น สิ่งที่ทหารเขมรรวมทั้ง ผู้นำเขมรหรือผู้นำประเทศกัมพูชานำมาอ้างเวลาไปต่อสู้ในศาลโลกนั้น อ้างว่าประเทศไทย ไม่ได้แสดงความเป็นเจ้าของ อ้างว่าประเทศไทย ไม่ได้รู้สึกหรือแสดงเจตจำนงว่าพื้นที่ข้อพิพาทเป็นพื้นที่ของไทย เมื่อเป็นพื้นที่ข้อพิพาท อย่างไรก็ตาม สิ่งหนึ่งที่คนที่จะหวงแหนรักษาประเทศ คนที่จะบอกว่ารักษาอธิปไตยนั้น ต้องทำและดำเนินการจนถึงที่สุดก็คือยืนยันว่าพื้นที่ที่ทหารไทยหรือคนไทยอยู่คือพื้นที่ของไทย 100% ใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ แล้วมันมีหน้าไหนที่จะบอกว่าจะไปถอยในบ้านตัวเอง สมมติว่าพี่น้องอยู่ในบ้านตัวเอง บ้านของเราอะ และมีคนที่บอกว่าจะมาแสดงสิทธิ์ความเป็นบ้าน ว่าบ้านฉันเหมือนกัน และมีผู้ใหญ่บ้านหรือคนที่เป็นตัวแทนในการจัดการปัญหาของหมู่บ้าน มาบอกเราว่า คุณถอยไปอยู่ในครัวได้ไหม ปัญหาจะได้ไม่เกิด คุณถอยไปอยู่ในห้องรับแขกได้ไหม จะได้ไม่เกิดปัญหา ที่จะทำไปให้นำไปสู่เรื่องอื่นๆเราถามตัวเองว่าตราบใดที่เราอยู่ในรั้วบ้านเรา ตรงนั้นเป็นสิทธิ์ของเราใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ แล้วทำไมเราต้องหลบไปอยู่หลังครัวหรือหลบไปอยู่ที่ห้องรับแขก ก็ในเมื่อเราอยู่ในรั้วบ้านของเรา ฉันใดก็ฉันนั้นที่ผมพยายามอธิบายก็คือสิ่งที่นายอ้วนภูมิธรรมไปเจรจา มันเป็นการเจรจาที่ไม่น่าไว้วางใจ มันเป็นการเจรจาที่ไม่ได้บอกว่าเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติและบ้านเมือง สิ่งที่พี่น้องกังวล สิ่งที่พี่น้องบอกว่าห่วงใย พี่น้องต้องห่วงใยเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนหลังจากนี้ เพราะผมคิดว่าหลังจากนี้เมื่อการเจรจารอบเมื่อวานการประชุมรอบเมื่อวาน สำลิดผลในการพูดคุย เรื่อง JBC ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเกาะกูด เรื่อง MOU 44 ก็จะต้องเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอน ไอ้สิ่งที่เรากังวลว่า ผลประโยชน์ ของพื้นที่ ผลประโยชน์ของพลังงาน หรือหลายสิ่งหลายอย่างที่เรายืนยันว่าหากเป็นสิทธิ์ของเรา หากพื้นที่ไม่ได้เกี่ยวกับการทับซ้อน 100% ต้องเป็นสิ่งที่เราต้องได้รับผลประโยชน์ใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ แต่วันนี้เราเห็นแล้วพฤติกรรมแบบนี้รวมทั้งตัวนายกรัฐมนตรี รวมทั้งตัวนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร ก็เคยให้สัมภาษณ์กรณีเกาะกูด ผ่านสื่อมวลชนเป็นเรื่องเป็นราว ว่า หากจะให้การดำเนินการหากจะให้เรื่องนี้มันสามารถเดินไปได้ ถ้าจำเป็น ต้องแบ่งพื้นที่แบ่งผลประโยชน์ 50-50 แล้วสามารถนำสิ่งที่อยู่ใต้พื้นดินหรือสร้างประโยชน์ร่วมกันประเทศไทยก็พร้อมที่จะพูดคุย นี่คือการวางธงทางการเมืองวางธงในการอธิบาย เมื่อวางธงเสร็จแล้วก็จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แต่คณะกรรมการชุดนั้นไม่ได้มีแค่ทหารและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพียงอย่างเดียว คณะกรรมการชุดนั้นประกอบด้วยทหารและกระทรวงต่างประเทศ ซึ่งครั้งหนึ่งในรอบที่เราชุมนุมที่ผ่านมา ถ้าพี่น้องจำได้เราเคยไปยื่นหนังสือห่วงใยเรื่อง MOU 44 กับกระทรวงต่างประเทศ มาแล้วครั้งหนึ่ง ซึ่งพี่น้องกระทรวงต่างประเทศที่เป็นข้าราชการ ที่หวงแหน ที่ยึดมั่นที่จะปกป้องเอกราชปกป้องเขตแดนปกป้องผลประโยชน์ประเทศ ก็บอกว่าจะปฏิบัติตามกฎหมายและปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนมากที่สุด นี่คือสิ่งที่กำลังจะยืนยันให้พี่น้องเห็นว่าวันนี้ นักการเมืองที่เราบอกว่าจะเข้ามา เพื่อดูแลผลประโยชน์ชาติผลประโยชน์ประชาชนนั้น เห็นกันแบบจ้องๆ เห็นกันแบบชัดเจน มันยังพลิ้วมันยังบิด และตราบใดก็ตามถ้าเรื่องไหน ที่ไม่ได้มีการมาแถลงหรือพูดคุยนำเสนอให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ อย่าคิดว่านักการเมืองพวกนี้จะปฏิบัติต่อชาติบ้านเมืองต่อประชาชนอย่างโปร่งใสใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ ก็ถ้ามีการประชุมแบบนี้หรือมีเรื่องอื่นเพิ่ม ยังไงคปท.สบปส.กองทัพธรรม ก็จะตรวจสอบและยืนยันว่าจะคัดค้านจนถึงที่สุด เรา ไปทำกิจกรรมในวันที่1แต่ย้อนหลังในวันที่เราไปทำกิจกรรมที่พรรคประชาธิปัตย์วันที่30ก็เราก็ทำกิจกรรมปกติซึ่งเราคาดเดาอยู่แล้วว่า คนของพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นรัฐมนตรีหรือสสคงไม่มารับหนังสือเรา แต่เราไปยืนยันเจตนารมณ์ ไปยืนยันให้เห็นว่าพี่น้องประชาชนไม่เอาคาสิโน รอคำตอบจากพรรคประชาธิปัตย์เท่านั้นว่าจะยืนยันคำนี้ ยืนยันสิ่งที่พี่น้องประชาชนไม่ต้องการเมื่อไหร่ ก็ตัวแทนของพรรค ซึ่งเป็นผู้อำนวยการพรรค ได้บอกว่าจะมีการประชุมพรรคช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ แต่สิ่งที่เรา ตื่นเต้น กลับไม่ใช่เรื่องเราไปพรรคประชาธิปัตย์ในวันที่30หลังจากที่เรากลับมา หลายคนก็มาฟังข่าว ซึ่งเข้าใจว่าพี่น้องก็ได้ทราบกันหมดแล้ว กรณีนักโทษชายอดีตนักโทษชายทักษิณชินวัตร ที่ศาลได้ยกคำร้องคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ กรณีที่ไปร้อง ว่า กรมราชทัณฑ์ไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง จำคุกของศาล ซึ่งศาลก็ยกคำร้องแต่ศาลได้นำคำร้องมาพิจารณาและสั่งดำเนินการเองซึ่งหลังจากนี้ไป คือวันที่13มิถุนา ศาลก็จะเข้ากระบวนการไต่สวนรวมทั้งตรวจสอบพยานหลักฐานต่างๆแต่เรื่องนี้พี่น้อง ต้องยกคุณงามความดีให้กับพวกเราทุกคนครับ1 ปีกว่าที่เราต่อสู้เรื่องนี้ เป็น1 ปีกว่าที่เรา ทำให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ได้รับรู้ร่วมกัน ว่าไอกระบวนการ พิพากษาดำเนินพิพากษา นายนักโทษชายทักษิณชินวัตรในขณะนั้น จนนำมาสู่การ ไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว โดยอ้างเรื่องการป่วย จาก20วัน30วันเป็น60วันเป็น100เป็น120จนนำมาสู่การ พักโทษ ที่พวกเราไปยังโรงพยาบาลตำรวจ กระบวนการเหล่านั้นที่เราพยายามสื่อสารกับสังคม พยายามสื่อสารกับกลุ่มองค์กรที่ช่วยเหลือ ทั้งกรมราชทัณฑ์ถ้าพี่น้องจำได้คปท.สบปส.กองทัพธรรมไปกรมราชทัณฑ์ไม่ต่ำกว่า3 ครั้ง ทั้งกระทรวงยุติธรรมที่เราไปยื่นหนังสือกับปลัดกระทรวง กับ รัฐมนตรี กับอธิบดีก็ไม่ต่ำกว่า 3-4 ครั้ง หรือแม้แต่เรามายื่นที่ทำเนียบรัฐบาลเอง ก็เพื่อจะตอกย้ำว่าสิ่งนี้รัฐบาลและข้าราชการที่เกี่ยวข้อง กำลังทำผิดขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรม กำลังทำผิดในสิ่งที่ ศาลได้พิพากษาลงโทษคนคนหนึ่งให้จำคุกตามคำพิพากษา แต่มีกระบวนการช่วยเหลือ กระบวนการทำให้คนคนหนึ่งที่ถูกคำพิพากษาไม่ต้องติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว 13 มิถุนาที่จะถึงนี้ก็จะเป็นตัวพิสูจน์กระบวนการยุติธรรมอีกครั้ง ว่า สิ่งที่พวกเราตั้งความหวัง เรารอคอยนั้น จะ ปรากฏได้เป็นจริงหรือไม่ เพราะหลายๆเรื่องหลายๆราว ที่พวกเราพยายามสื่อสารแม้แต่การพูดในเชิงเทคนิคทางการแพทย์ที่มีนักวิชาการ ที่เกี่ยวข้องกับทางการแพทย์มาพูดถึงอาการป่วย มาพูดถึงการรักษา ว่าคนป่วยจริงๆไม่ได้มีลักษณะท่าทางหรือพฤติกรรมแบบอดีตนักโทษชายทักษิณ หรือแม้แต่คนที่เคยถูกจองจำ ถูกพิพากษาดำเนินคดีในเรือนจำ รวมทั้งผมเองที่เคยพูดมาโดยตลอดว่า นักโทษที่เคยถูกจองจำในเรือนจำพิเศษนั้นกระบวนการในการออกมารักษาตัวไม่ได้ง่ายดายแบบนักโทษชายทักษิณชินวัตร แต่นี่มันเป็นเหมือนกระบวนการเตรียมการ ไม่ให้คนคนหนึ่ง ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว ฉะนั้นแล้ว 13 มิถุนา ศาลอาญา ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งเป็นศาลที่ตัดสินพิพากษานักโทษชายทักษิณ ว่าให้จำคุก 8 ปีก็จะเรียก หน่วยงานทั้งกรมราชทัณฑ์โรงพยาบาลตำรวจ และนายแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับการรักษา ที่เอาตัวออกมาจากเรือนจำมารักษา มาสอบถามทั้งหมดมาไต่สวนทั้งหมด ว่าสมเหตุสมผลไหมกับเหตุผล รักษาเสร็จแล้วทำไมยังนอนต่อ เรื่องเหล่านี้ก็จะเป็นตัวพิสูจน์กับสังคมไทยอีกครั้งหนึ่ง ผมคิดว่า แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์กรณีกระบวนการยุติธรรมไทยกำลังจะเกิดขึ้นกับพี่น้องครับ แต่พวกเราต้องช่วยกัน ช่วยกันในการตรวจสอบ ช่วยกันในการที่จะทำให้แสงสว่างตรงนี้เกิดขึ้นได้จริง เหมือนกับที่เรากำลังทำเรื่องการตรวจสอบรัฐบาล การดูแลรักษาบ้านเมือง ถ้าเรามีความหวัง ถ้าเราคิดว่าสิ่งที่เรากำลังทำจะเกิดขึ้นในสิ่งดีๆในอนาคต นั่นคือสิ่งที่พวกเราเชื่อมั่นร่วมกันว่าเราจะต่อสู้ไปด้วยกัน อาทิตย์หน้าเราก็จะไปปฏิบัติภารกิจต่อในเรื่องของ คัดค้านเรื่องคาสิโน อาทิตย์หน้าเป็นคิวของพรรครวมไทยสร้างชาติ เอาแก้ไขครับ อาทิตย์หน้าเป็นคิวของพรรคภูมิใจไทย ไอเราก็ติดปากคำนี้แต่ไม่ได้มีเจตนาอื่นใดนะ อาทิตย์หน้าเป็นคิวของพรรคภูมิใจไทย ก็อยากจะให้เชิญชวนพี่น้องที่ยังมีเวลาในการชักชวนเพื่อนฝูงมิตรสหาย ที่อยู่ตามต่างจังหวัดจังหวัดใกล้เคียง มาร่วมกิจกรรมร่วมกัน เพื่อแสดงเจตจำนง เพื่อแสดงจุดยืนร่วมกันว่าพี่น้องคนไทยส่วนหนึ่ง ที่มาร่วมกันต่อสู้เรื่องการคัดค้านคาสิโนนั้น ไม่เห็นด้วยที่จะให้มีบ่อนคาสิโนในประเทศไทยครับ วันนี้ก็ ทักทายพี่น้อง เท่านี้นะครับ เดี๋ยว มีท่านอาจารย์กบ อาจารย์กบเขามาสักพักใหญ่ๆแล้ว แล้วก็มาไลฟ์สดอยู่ข้างหลัง ที่ตะโกนตะโกนน่ะคืออาจารย์กบกำลังไลฟ์สดแข่งกับเสียงบนเวที แต่ก็ดีครับเป็นบรรยากาศที่ดี เป็นบรรยากาศที่ทำให้เห็นว่าทุกคนต้องร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกัน แล้วชัยชนะจะเป็นของเราสวัสดีครับ